สวัสดีค่ะ ไลฟ์นี้ Magrood จะมาตอบคำถามให้กับนักเรียนออนไลน์ของ Magrood นะคะ ซึ่งเป็นนักเรียนห้องเหลืองนะคะ ห้องเหลือง อันนี้ดูจากคำถามของนักเรียนแล้วคือว่าเป็นคนที่แม่นกฎเรื่องการออกเสียงมากๆนะคะคำถามที่นักเรียนถามมาก็คือว่า สวัสดีค่ะครู Magrood มีคำถามที่สงสัยและอยากสอบถามครูค่ะคำว่าเกียมเนี่ยนะคะทำไมถึงไม่ออกเสียงเยี่ยม เพราะเท่าที่เข้าใจคือตัวเกียอยู่หน้าตระกูล e เนี่ยนะคะ จะออกเสียงเป็นยอยักษ์เป็นข้อยกเว้นหรือเปล่าคะนะคะ อันนี้ได้กฎข้อนึงนะ แต่ยังขาดอีกข้อนึงนะคะว่าคำที่ลงท้ายด้วยตัว m ส่วนใหญ่แล้วสระมันจะเสียงสั้น ส่วนใหญ่แล้วสระมันจะเสียงสั้นนะคะ เพราะว่า m นะมันซ่อนแอบอยู่นะคะ m หรือ n ส่วนใหญ่มันจะเป็นเสียงสั้น เช่นคำว่า rum rum ที่แปลว่าห้อง แล้วคำว่า อีกหลายคำนะคะ นึกไม่ออกตอนนี้นะคะ อันนี้นักเรียนถามต่อมาว่า แบบนี้ต้องอาศัยจำอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ มีข้อสังเกตอะไรหรือเปล่า กรณีที่เห็นเป็นครั้งแรกจะอ่านไม่ได้เลยค่ะ ต้องอาศัยฟังเล็กซินเอา อันนี้เป็นวิธีเรียนที่ถูกต้องแล้วนะคะ คือ เรียนรู้หลักที่ Magrood สอนไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหลักไวยากรณ์หรือหลักการออกเสียงเนี่ยนะคะ ใช้ได้ประมาณ 80-85% นะคะ 80-85% แล้วเราทราบใช่ไหมว่ากฎทุกกฎนะมันมีข้อยกเว้นนะคะ เพราะฉะนั้นหลักไวยากรณ์หลักการออกเสียงภาษามันก็จะมีข้อยกเว้นของมันอยู่ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ คำที่ลงท้ายด้วย n m จะรู้ได้อย่างไรคะว่าคำไหนต้องออกเสียงยาวหรือสั้น ในกรณีของหนูเนี่ยนะคะ ไม่ได้มีโอกาสใช้ภาษาสวีดิชเลย อาศัยเรียนกับคุณครู Magrood อย่างเดียว เวลาหัดอ่านครั้งแรกเจอคำนั้นเป็นครั้งแรกจะไปไม่ได้เลยค่ะ ต้องไปเปิดเล็กซินตลอด คุณครูพอจะมีเทคนิคข้อสังเกตหรือเปล่าคะ นอกจากการเช็คที่เล็กซินหรือต้องอาศัยการใช้งานอย่างเดียวคะ เดี๋ยวมาฟังคำตอบกันนะคะ เอาทีละข้อเนาะ เดี๋ยวระหว่างนี้ Magrood ขออนุญาตแชร์ไปแป๊บหนึ่งค่ะ ขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งนะคะ แรกจะไปไม่ได้เลยค่ะ โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง มันแชร์ยังไงวะ แชร์ยังไงวะ โอเค เดี๋ยวแชร์ ตืด ขออนุญาตนะคะ <laughs> ทำสอนออนไลน์เนี่ยไม่ค่อยเก่งเรื่องไอทีเรื่องไอ้นี่เลยนะคะ โอเค เอาให้นักเรียนห้องนี้ดูด้วยละกันนะคะ เดี๋ยวมาฟังคำตอบกันนะคะ ขออภัยที่ใช้เวลานิดนึงนะคะ เพราะว่า ทำคนเดียวค่ะนะคะ เวลาไลฟ์ทำทุกอย่างคนเดียว น่าจะครบแล้ว เอาเท่านี้ก่อนก็ได้ค่ะ อ่ะ มาดูกันต่อนะคะ คำถามแรกนะคะ คำว่าตรงนี้นะ เกียเอียเอ็ม เกียเอียเอ็ม นะคะ คำตอบคือมันอ่านได้2แบบค่ะ อ่านได้2แบบนะคะ อ่านแบบแรกคืออ่านตามหลักการอ่านภาษาสวีเดน ซึ่งนักเรียนคนนี้เก่งมาก นักเรียนคนนี้รู้ว่านะคะว่าไอ้ตัวนี้นะเกียร์ถ้าอยู่หน้าสระตระกูล e นะคะ เกียร์ถ้าอยู่หน้าสระตระกูล e กับตระกูล i เนี่ยมันจะออกเสียงเป็นยอยักษ์ใช่ไหมโอเคนะ ออกเสียงเป็นยอยักษ์นะคะ แล้วก็รู้ว่าสระเนี่ยนะคะ ถ้าอยู่หน้าตัว m เนี่ยจริงๆแล้ว m มันมักจะมีซ่อนอยู่อีกหนึ่งตัวใช่ไหมมันเหมือนจะมีอยู่อีกตัวหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาออกเสียงสระต้องออกเป็นเสียงสั้นเป็นสระเอะนะคะ ยอเอะเยเย มอ เย็ม อันนี้นะคะออกเสียงว่า เย็มก็ได้นะคะ เย็ม ออกเสียงว่าเย็มก็ได้ ซึ่งถ้าเราออกเสียงว่าเย็มนะคะ มันจะเย็ม มันจะแปลว่าอัญมณีที่มีการสลักเป็นรูปหรือเป็นอักษรหรือเป็นสัญลักษณ์อะไรนะคะ หรือมีการทำเป็นลายนูนนะคะ ซึ่งอันนี้เราไม่ค่อยได้ใช้นะคะ โดยเฉพาะ Magrood ไม่ได้ใช้เลยนะคะคำศัพท์คำนี้ไม่ได้ใช้คำศัพท์ที่อ่านว่าเย็ม เพราะว่าเป็นคนไม่ใส่เครื่องประดับนะคะ อันนี้เป็นชนิดของเครื่องประดับชนิดหนึ่งนะ แล้วคำนี้เนี่ยนะคะมันมาจากภาษาละติน ภาษาละตินใช้มาตั้งแต่ปี 1795 นะคะ บางคนไม่ได้สนใจปีข้ามไปได้ ทีนี้มาดูความหมายที่ 2 การอ่านแบบที่ 2 คืออ่านแบบเหมือนเป็นคำยืมมาจากภาษาอังกฤษ พอมันเป็นคำยืมภาษามาจากภาษาอังกฤษนะคะ หลักการอ่านภาษาสวีเดนเนี่ยก็จะไม่ได้ใช้นะคะ จะไม่ได้ใช้ มันเป็นคำยืมมาจากภาษาอังกฤษ ปกติแล้วมันจะมีวิธีอ่านของมันเอง ซึ่ง Magrood จะสอนทั้งในคอร์สซูมแล้วก็คอร์สเหลืองนะคะ พออ่านเป็นแบบภาษาอังกฤษใช่ไหม ตัวนี้มันก็เป็นกอไก่ธรรมดานะคะ ตัวนี้ก็เป็นสระเสียงยาวธรรมดา ตัวนี้เป็นมอม้าธรรมดา อ่านรวมกันเป็นกอเอียเกีย เกียมอเกียม เกียมนะคะ เกียม อันนี้เป็นคำยืมมาจากภาษาอังกฤษ ไม่ได้ปฏิบัติตามหลักของภาษาสวีเดนนะคะคำว่าเกียมในที่นี้แปลว่าคลิปหนีบกระดาษค่ะ คลิปหนีบกระดาษนะคะคำตอบก็คืออ่านได้2แบบค่ะ อ่านได้2แบบ อ่านว่าเย็มก็ได้ อ่านว่าเกียมก็ได้ ความหมายต่างกันนะคะเดี๋ยว Magrood จะให้ตัวอย่าง การนำไปใช้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น Magrood เอามาจากเล็กซินนะคะ เอามาจากเล็กซิน เขาบอกว่า มีกระดาษปึ้งหนึ่งกระดาษปึ้งหนึ่งที่เย็บติดกันด้วยคลิปหนีบกระดาษเนี่ยนะคะ Magrood ใส่เพิ่มให้นะคะ ตัวอย่างเช่น ใครแต่งประโยคได้มาว่า มีกระดาษปึ้งหนึ่งที่หนีบติดกัน ที่ติดกันด้วยคลิปหนีบกระดาษเนี่ยนะคะ วางอยู่บนโต๊ะทำงานของฉันนะคะ กรณีก็คือ Ett bunt papper hopsatta med ett gem ligger på mitt arbetsbord นะคะ โอเคนะ อันนี้เป็นคำตอบนะคะ เรื่องการอ่าน เป็นข้อยกเว้นหรือเปล่า ใช่ค่ะ การอ่านแบบนี้ความหมายนี้ที่แปลว่าคลิปหนีบกระดาษ จะว่าเป็นข้อยกเว้นก็ไม่ใช่นะคะ Magrood มองว่าถ้าเป็นคำที่ยืมมาจากภาษาอังกฤษเนี่ย มันจะมีหลักของมันโดยเฉพาะนะคะ คือหลักแหกกฎ <laughs> จะว่าข้อยกเว้น จะเรียกข้อยกเว้นก็ได้ แต่ถ้าเป็น Magrood Magrood จะบอกว่าใช้หลักเหมือนการอ่านคำยืมมาจากภาษาอังกฤษ ซึ่งมีสอนในคอร์สซูมนะคะ คอร์สเหลืองไม่แน่ใจ ถ้า Magrood ยังไม่สอนเรื่องนี้ทวงมาได้ เดี๋ยวไปทำให้เพิ่มนะคะ โอเค แบบนี้ต้องอาศัยจำอย่างเดียวไหม Magrood คิดว่าอาศัยการสังเกตและการนำไปใช้นะคะ จากนี้ไปใครฟังคลิปนี้แล้วนะคะ เจอคลิปหนีบกระดาษให้หยิบขึ้นมา แล้วก็บอกว่า Det här är ett gem นี่คือคลิปหนีบกระดาษหนึ่งอันนะคะ ลองใช้คำนี้ให้มันติดหูติดตาโดยไม่ต้องท่องจำนะจ๊ะ ใช้เล็กซินดีมากค่ะนะคะ ใหม่ๆใหม่ๆ Magrood ก็เปิดพจนานุกรมเยอะนะคะ สมัยใหม่ๆนะ พอเปิดไปเรื่อยๆ ใช้ไปเรื่อยๆ มันก็จำได้เองนะคะ โดยไม่ต้องท่อง เสร็จไปแล้วหนึ่งนะคะคำที่ลงท้ายด้วย n กับ m นะคะ จะรู้ได้อย่างไรว่าคำไหนต้องออกเสียงยาวหรือเสียงสั้น ถ้าต้องเดานะคะ ให้เดาตามหลัก ถ้าเราเดาตามหลักการที่ Magrood สอนไปเนี่ยนะคะ มันจะถูกประมาณ 80-85% ถ้าต้องเดาให้เดาว่าสระเสียงสั้นก่อน จนกว่าจะเจอข้อยกเว้นก็ให้ศึกษาว่ามันเป็นข้อยกเว้นนะคะ ส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบ จะเป็นคำยืมมาจากภาษาอังกฤษมากกว่า เช่นคำว่า system ลองฟังนะคะ ลองสะกดคำว่า system มาสิ system system ใครที่ได้ภาษาอังกฤษจะรู้ว่ามันยืมมาจากภาษาอังกฤษ พอมันยืมภาษามาจากภาษาอังกฤษนะคะ มันจะเน้นที่พยางค์หลัง ไม่เน้นพยางค์แรก เน้นที่พยางค์หลัง แล้วหลักเรื่องสระเสียงสั้นนะคะ สระเสียงสั้น สระเสียงยาว มันจะแบบตรงข้ามกับภาษาสวีเดนเลย อันนี้นะคะ เน้นพยางค์หลัง แล้วก็สระเอียเสียงยาวด้วย system system แล้วการรู้เรื่องนี้นะคะ มันมีผลเวลาที่เราจะผัน ถ้าจะผันให้เป็นเจาะจงทำยังไงคะ system มันเป็นคำกลุ่ม ett นะคะ ett system ett system ระบบแปลว่าระบบนะคะ ett system ถ้าจะผันให้เป็นเจาะจง มันจะเป็นยังไงคะ อันนี้คนที่จะทำได้ก็คือคนที่เรียนไวยากรณ์มานะคะ จะทราบห้องแดงหรือห้องเขียวก็ได้นะคะ หรือเรียน SFI ก็ได้ Ett system สระเสียงยาวใช่ไหมสระเสียงยาวแสดงว่าตัวสะกดจริงๆมันมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นทำให้เป็นเจาะจงก็คือเอาตัวนี้ไปแปะท้ายนะคะตึ๊ด กลายเป็น systemet ไม่ต้องเบิ้ล m เพราะสระมันเสียงยาว แสดงว่า m มีแค่ตัวเดียวนะคะ อันนี้ใครงงไปทบทวนได้ในเล่มเหลืองกับเล่มแดงเล่มเขียวนะคะ โอเค หัดอ่านครั้งแรกใช้ Lexin ได้ไม่เป็นไร วิธีใช้ Lexin นะ ลองคิดก่อนว่า ลองเดาเองก่อนว่า เอ๊ะ ฉันคิดว่าอันนี้เนี่ยตามหลักการมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ แล้วไปลองใช้ Lexin เช็คดูนะคะว่าถูกต้องไหม ถ้าเราลองทำแล้ว แล้วไปเช็คแล้วมันถูกต้องเราก็จะมั่นใจมากขึ้น เราจะไปต่อได้อย่างถูกต้องนะคะ ถ้าเช็คแล้วมันผิดก็อ๋อ เก็บไว้ว่าอันนี้มันเป็นข้อยกเว้นก็ได้ วิธีเรียนของ Magrood จะทำแบบนั้น Magrood จะมีหลักการเป็น mind map ในหัวนะคะ เห็นภาพในหัวเลยว่ามันมีความเชื่อมโยงกันยังไงนะ แล้วพอเห็นเป็นข้อยกเว้น มันก็จะง่ายมาก Magrood ก็เตะเข้ากล่องข้อยกเว้น ก็จบค่ะ เดี๋ยวจะมาตอบคำถามอื่นๆอีกนะคะ Magrood จะพยายามตอบไลฟ์ละหนึ่งคำถามแล้วกันนะคะ จะได้ค้นหาได้ง่าย แล้วเจอกันขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ